ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเสื่อม เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์นมธัญพืช Ovisure Gold ซึ่งเป็นนมเฉพาะที่ใช้ในการรักษาโรคข้อต่อ เช่น โรคไขข้ออักเสบ ข้อเสื่อม เพื่อช่วยปกป้องข้อต่อและป้องกันการเสื่อม ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใช้ Ovisure Gold รู้สึกพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์นี้มาก พวกเขารู้สึกข้อต่อของพวกเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่ใช้ Ovisure Gold รู้สึกพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์นมธัญพืชนี้ พวกเขารู้สึกว่าข้อต่อของพวกเขามีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระดูก สุขภาพของพวกเขาดีขึ้นเห็นได้อย่างชัดเจน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ Ovisure Gold แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นตามท้องตลาด คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ทำมาจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ใช้ได้ทั้งผู้ป่วยโรคเบาหวาน และผู้ที่มีไขมันในเลือด และคนที่ทานมังสวิรัติหรือทานเจ ส่วนผสมขั้นสูงใน Ovisure Gold เช่น ยูนิเวสติน อะความิน เอฟ เอ็ม เอส เอ็ม ทำงานเพื่อช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมของโรคข้อ ช่วยเร่งการพัฒนาของกระดูกข้ออ่อนและข้อต่อ ช่วยให้ข้อต่อที่เสียหายกลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ Ovisure Gold ยังมีส่วนประกอบของเมล็ดธัญพืชคุณภาพสูง ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน รวมทั้งวิตามิน แร่ธาตุ ยี่สิบเอ็ด ชนิด และยังมีโอเมก้า สาม หก เก้า เพื่อช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ลดไขมันเสีย ดีต่อสุขภาพ หัวใจและหลอดเลือด ช่วยปรับน้ำตาลในเลือดให้โอเมก้า สาม หก เก้า เพื่อช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ไขมันเลือดเสีย ดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ช่วยปรับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ปรับปรุงการทำงานของสมองและกล้ามเนื้อ กระดูก